แต่ละครั้งของ Green Concert 14 ครั้งที่ผ่านมา มันมี story มันมีเรื่องราว มันมีอารมณ์ มันมีความรู้สึกของมัน
แทนก็รู้ว่าลี่เกลียดความจนอะ แทนกล้าพูดไหมล่ะ ว่าแทนสามารถให้อนาคตที่ดีกับลี่ได้อะ
หันไปมองหน้าลูกค่ะ แล้วลูกก็ถามมาบอกว่า แม่คนที่มาหาแม่วันนั้นที่มารับที่โรงเรียนใคร
มันสายไปแล้ว แทนก็ไปมีชีวิตของแทน ฟ้าก็จะมีชีวิตของฟ้า
วันนี้เราตั้งโจทย์กันเอาไว้ว่า Green Concert หมายเลข 15 จะมาจาก เรื่องราวของบทเพลงที่เป็น True Story ของผู้คนมากมายหลากหลาย
ถ้ามันจะเจ็บ แล้วมันจะจบ ต้องเจ็บเท่าไรก็ยอมแต่ถ้าค่อยๆเจ็บ แล้วค่อยๆทรมานต่อไปอีกนานแสนนาน ฉันไม่ยอม
เราไม่ได้ไปฟังเพลงเฉยๆ แต่ว่าเพลงในวันนั้น เพลงบนเวที Green Concert หมายเลข 15 จะมีความรู้สึกและมีความหมายมากกว่าทุกครั้งที่ผ่านมา เพราะว่ามันมีความเป็น True Story มันมาจากชีวิตจริงของคนหลายๆคน